เรื่องที่สระแก้วดูเหมือนกับจุดนี้เป็นจุดที่น่าจะเปราะบางอีกจุดหนึ่งครับสำหรับวันนี้เมื่อวานจำได้ใช่ไหมฮะเขาพาบรรดาทูตเนี่ยไปแล้วก็ปรากฏว่าตรงจุดนี้ก็มีคนของกัมพูชาไปร้องไห้แล้วก็บอกว่าเหมือนเราเนี่ยไปลุกล้ำที่ของเขาล่าสุดสระแก้วคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะคือก็เข้าใจนะฮะว่าทางกัมพูชาเองเขาก็ต้องแสดงให้นานาชาติเห็นเหมือนกันและเขาต้องกล่าวหาเราว่าเราไปโจมตีไปรังแกเขาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงลองรอฟังคือภาพเหล่านี้ถูกจัดสร้างขึ้นแล้วคุณผู้ชมเห็นข้างหลังไหมฮะมันอยู่ตรงรั้วหนามของประเทศไทยที่เราไปกันอาณาเขตเอาไว้ปรากฏล่าสุดเขมรก็เล่นเล่เพทุบายแบบนี้อีกเหมือนกันโดยทางเพจอาร์มี่เขาลงว่ากัมพูชาคราวนี้ใช้เด็กเป็นเครื่องมือแล้วก็เล่าความเท็จโดยบอกว่าไทยรุกรานดินแดนเดี๋ยวไม่มีแปลบางช่วงบางคำนะฮะเท่าที่แปลได้ลองฟังดูสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมครับเหมือนกับเด็กมาอยู่ตรงที่ดินของเราแล้วก็บอกว่าอยากได้สันติภาพนี่ฮะเมื่อวานนี้ทีมงานได้เอาภาพมาไหมลองย้อนกลับไปภาพเมื่อวานที่ชาวเขมรเองเนี่ยมาร้องไห้กับบรรดาทูตต่างๆเนี่ยนะฮะที่มีการลงพื้นที่เดี๋ยวขอภาพนั้นด้วยเพราะสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือในภาพนี้น่าสนใจสุดท้ายพอแปลออกมาเนี่ยเขาบอกเขาอยากได้ที่คืน คุณผู้ชมขอให้ดูช่อง8วันนี้นะและผมบอกกันว่าการนำเสนอไม่ใช่คำว่าคลั่งชาติไม่ใช่ว่าเป็นเพราะคนไทยแล้วแหมเองก็ต้องบอกว่าไอ้นี่คือของไทยเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานทีละใบให้ดูเลยว่าทำไมวันนี้กองทัพก็ดีทำไมฝ่ายความมั่นคงเองก็ดีถึงบอกนี่กำลังถูกจัดฉากแล้วกำลังจะไปฟ้องนานาชาติด้วยเรื่องอันเป็นเท็จขวามือคือภาพเมื่อวานนี้เลยขอฟังเสียงขวามือหน่อยตัวที่ขึ้นซับเปิดเสียงขวามือขึ้นมาครับ
ខ្ញុំចង់បានអីច្រើនទេចង់បានដីផ្ទះខ្ញុំនៅវិញតែប៉ុណ្្នឹងទេបានលោកជួយខ្ញុំផងខ្ញុំចង់បានដីផ្ទះខ្ញុំនៅវិញខ្ញុំអត់មានកន្លែងនៅទេកន្លែងអត់ឲ្យខ្ញុំមានដីទៅវិញចាំចង់ហើយ។
จำคำเหล่านี้ไว้นะครับและผมจะไม่ได้พูดเองเออเองเพราะเดี๋ยวจะให้ไปดูหลักฐานบางอย่างอ่ะและตัดภาพไปวันนี้ที่เห็นคือคราวนี้เป็นคิวเด็กฮะเมื่อคืนเป็นคิวของคนแก่คนชราวันนี้เขมรก็ใช้กลก็คือเอาเด็กมาแล้วก็ขอเรียกร้องเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพซึ่งไม่ผิดนะฮะใครก็ต้องการสันติภาพอย่าว่าแต่เด็กเขมรคนไทยเด็กไทยผู้ใหญ่ไทยเราก็ต้องการเราไม่ไปว่าชาวบ้านเพราะเขาเองก็ต้องถูกบอกให้มาเซตภาพแบบนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับคราวนี้หนักกว่านั้นสระแก้วเปิดภาพต่อมาเลยครับเป็นการขนทั้งคนขนทั้งพระเอามาประชิดลวดหนามเขตของเราเลยเอาเปิดภาพต่อมาครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะแล้วภาพนี้ถูกระบุว่าจุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วดูนะฮะเอาบานลงก่อนก็ได้จ้ะให้ดูนิดนึงอยากให้เห็นภาพชัดๆแล้วมีการระบุว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เอาเด็กมาบอกว่าต้องการสันติภาพมีการกล่าวหาว่าเราไปทิ้งระเบิดใส่เขาและเขมรก็พูดว่าเราทุกคนต้องการสันติภาพไม่ใช่สงคราม อย่าลืมว่าไทยเราก็ต้องการสันติภาพเหมือนกันนะครับและทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดไปแล้วกี่คนจิตดี
เหยียบทุ่นระเบิดไปทั้งหมด15คนค่ะ
5 คนครับ
ขออภัย
5 คนเท่านั้นเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นการเอาประชาชนเอาเด็กเอาพระมาประกบอยู่ตรงบริเวณรั้วลวดหนามคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ใช่ไหมฮะที่สระแก้วทีมข่าวช่อง8ก็ไปที่สระแก้วเหมือนกันเพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรทำไมตอนนี้เขมรกำลังลุกร่นคราวนี้นอกจากทุ่นระเบิดเอาโล่มนุษย์เข้ามาประชิดเราแล้วนะฮะเปิดภาพคุณยายท่านหนึ่งครับที่บ้านหนองจานเหมือนกันให้ฟังช้าๆนะและทุกอย่างต้องมีหลักฐานเวลาคุยกับคนดู
ค่ะ
เผื่อมาลีดูข่าวช่อง8นะฮะเพราะเมื่อวานนักวิชาการบอกฮุนเซนเขามอนิเตอร์ข่าวทุกช่องในประเทศไทยคุณป้าท่านนี้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะแกเองเนี่ยก็คือป้าสศิภาแกเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วแกเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้บ้านหนองจาน ทีมงานเปิดภาพคู่ที่วันนี้เด็กกับผู้ใหญ่ที่มายืนอยู่แนวรั้วลวดหนามเอาขึ้นมาคู่กันเลยครับ ภาพที่พระเพลอะที่เขาขนมาคุณผู้ชมรู้ป่าวว่าป้าเนี่ยแกเป็นคนท้องถิ่นที่บ้านหนองจานแกบอกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เขมรมันกล้าขนาดนี้แล้ววันนี้กำลังฉายภาพใหม่เหมือนกับจะไปฟ้องโลกว่าเรารังแกเขาป้าคือคนพื้นที่บอกว่าคุณต้องรู้เพื่อท่านทูตนานาชาติไปกัมพูชาต้องพลิกประวัติศาสตร์ดูด้วยพื้นที่ที่เขมรมันฮึกเหิมตอนนี้มันมาเลาะลวดหนามเราเนี่ยมันคือมันเริ่มต้นถิ่นฐานของเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะปี 22 เนี่ยมันเกิดสงครามเวียดนาม 2522 ปรากฏเขมรฮะเป็นฝ่ายอพยพมาที่บ้านหนองจานจุดที่คุณป้าแกอยู่และคนไทยเราเนี่ยใจดีคุณผู้ชมฮะพอเขมรมาสงครามจบ 10,000 กว่าคนบางส่วนไม่ย้ายกลับพอไม่ย้ายกลับเขมรทำยังไงตั้งถิ่นฐาน
อืม
พอตั้งถิ่นฐานปั๊บเขมรก็เข้าใจว่านี่คือที่ของเขาสุดท้ายป้าคือคนในพื้นที่ป้าสศิภาอายุ 65บอกศูนย์อพยพหนองจานที่ไทยเราทำให้เขมรวันนี้มันเป็นหอกข้างแคร่ตรงที่เมื่อเขมรมันไม่กลับและเห็นไหมฮะ
อืม
วันนี้พอเราบอกเฮ้ยนี่คือที่ของเรานะคุณต้องถูกผลักดันกลับไปได้แล้วบอกเลยเขมรบอกไม่ใช่นี่คือที่ของเขาป้าบอกไอ้ที่เห็นในภาพเนี่ยคือที่แผ่นดินไทยเราใจดีให้เขามานานตั้งแต่ปี 22 สุดท้ายเมื่อผู้อพยพไม่กลับยึดแล้วปลูกบ้านเราก็ใจดีทำตลาดเราก็ใจดีเห็นแก่มนุษยธรรมสุดท้ายวันนี้เขากลับมาเล่นเราเลยและเมื่อเราขึงรั้วเขาก็อ้างว่าเป็นของเขาทั้งที่ปี 22 คุณหนีจากภัยสงครามเวียดนามมาบ้านของเราลองฟังเสียงป้าเป็นคนเล่าประวัติศาสตร์เรื่องนี้ให้ฟังฮะ
เป็นของไทยแผ่นดินไทยนาคนไทย สมัยก่อนคนไทยก็ทำนากินอยู่ที่นั่น แล้วก็วิ่งหนีเขมร เขมรแดง
เขมรเข้ามาอยู่ช่วงไหนแม่
เขมรเข้ามาอยู่ช่วงยวนยิง แล้วเขมรอพยพมาอยู่ในไทย
สงครามเวียดนามเหรอแม่หรือว่าตอนไหนตอนนั้น
ตามหมู่บ้าน เวียดนามมันช่วงไหนปี24หนีฝั่งยวน
มาอยู่กันเยอะไหม
มาอยู่เยอะเยอะเต็มเลย ในวัดตามหมู่บ้านเนี่ยมีแต่เขมรถอยไปเขาก็ถอยไปไม่หมดเขาก็ไปอยู่ฝั่งนาเราเขาทำไม่ได้
ก็คือตั้งอยู่
ชาวบ้านก็อยากได้ที่ทำกินคืนก็กองกำลังก็ว่าใจเย็นๆสามารถไปทำกินได้เขมรมันอยู่เขาไม่ยอมแล้วเขาก็ปลูกบ้านใส่ แม่ก็เฉยๆเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแผ่นดินไทยสมควร ที่คนไทยจะต้องได้คืนแผ่นดินไทยก็ไม่รู้ว่าเขาไปกี่คนรู้ว่าจะไปตอนนั้นน่ะหลายปีแล้วเรื่อยๆมาเลยยื่นว่าอยากได้ที่นาคืนอยากให้ทหารผลักดันเขมร
ผู้ชมครับแล้วรู้ไหมครับว่าป้าในชุมชนบ้านหนองจานหลายคนเสียที่นาให้เขมรไปแล้วนะฮะเพราะเนื่องจากเขมรมันยึดเดี๋ยวจะบอกว่ากลเล่เพทุบายเขมรและนี่น่าจะเป็นการประกาศกับนานาชาติว่าสมัยปี 22 เกิดเรื่องเขมรไม่ยอมกลับชาวบ้านบางส่วนยังไม่กล้ากลับนะฮะเพราะก็ยังไม่ไว้ใจเขมร ล่าสุดเมื่อกี้ขอภาพที่สระแก้วขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โล่มนุษย์นี่ไม่ได้พูดเองนะฮะเพราะชาวบ้านบอกว่าเขมรกำลังใช้เกมใหม่นอกจากทุ่นระเบิดคือโล่มนุษย์โล่มนุษย์ในที่นี้เนี่ยเอาไม่ใช่เอาไปล้อมอาวุธของเขาแต่เป็นโล่มนุษย์ซึ่งจะเอาไปประจานไทยในเวทีนานาชาติหรือแม้แต่เอาพระมาเดินเลาะลวดหนามบ้านเราเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ฟังทางด้านคนที่บ้านหนองจานใช่ไหมฮะที่สระแก้วเป็นคนออกมาบอกว่าเป็นเพราะเราใจดีตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
22 เขมรเลยเข้ามาลุกไล่เราเรื่อยๆแล้วก็ตั้งถิ่นฐานแล้วก็ยึดที่แล้วก็ตีกินว่าตรงนี้คือที่ของเขาประกอบกับเราเองเนี่ยยังมีเรื่องการเจรจาเรื่องปักปันเรื่องของเส้นเขตแดนมันก็เลยทำให้ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นของเราแต่มันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเขมรจึงอาศัยโล่มนุษย์เนี่ยมาประจานไทยตอนนี้ล่าสุดคุณป้าเองเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเขาเอารูปถ่ายให้กับช่อง8ดูเพราะเมื่อกี้ป้าที่หนองจานเนี่ยแล้ววันนี้แถวหนองจานเห็นใช่ไหมเขมรมายืนล้อมรั้วอย่างเงี้ยอ่ะเปิดเดี๋ยวเอาภาพเขมรออกให้หมดเลยนะฮะแล้วขึ้นภาพหลักฐานของทีมของชาวไทยบ้างฮะ โดยล่าสุดเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยนะฮะว่าคือที่ดินตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยก่อนจะมีสงครามเวียดนามเนี่ยพอสงครามเอาเปิดภาพเดียวเลยครับทีมงานต้องเลือกภาพเดียวพอนะ อาบาลงครับ เห็นใช่ไหมฮะนี่คือภาพที่กำลังสื่อว่าทางด้านของทหารกัมพูชาถูกไหมเข้ามาทำอะไรเนี่ยคืออะไรเข้ามาในพื้นที่
อืม ก็ เข้ามาในพื้นที่ค่ะมาตรวจคืออย่างนี้คือชาวบ้านเขาเปิดข้อมูลนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเนี้ยมันเป็นของไทยและตอนนั้นเนี่ยนะคะมันมีการเรื่องของการเข้ามาเจรจาขอพื้นที่ อืม
แล้ววันนี้เองเนี่ยตัวของคุณป้าเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีอีกคนหนึ่งนี่น่าสนใจเนี่ยนะฮะเป็นคนซึ่งอยู่ในสระแก้วและอยู่ที่บ้านหนองจานชื่อว่าป้าลุยป้าลุยเป็นคนที่เสียพื้นที่75ไร่ถามว่าเกิดอะไรคุณผู้ชมลองดูคุณภาพของป้าลุยหน่อยแล้วก็สามีของแกเนี่ยเอาขออภัยคุณตาลุยกับป้าสุบิน
ค่ะ อืม
คือสองผัวเมียตายายคนนี้คุณผู้ชมฮะถูกเขมรยึดที่ไป72ไร่ เราก็บอกลุงลุงพูดจริงหรือเปล่าที่เขมรยึดที่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูเอกสารแผ่นนี้ฮะ เป็นเอกสารที่ก่อนที่จะเกิดสงครามเวียดนามและอย่างที่บอกเขมรมันเริ่มอพยพเมื่อกี้คุณป้าท่านที่หนึ่งบอกว่าเขมรมันเอาพื้นที่เราไปเลยหลังจากนั้นเอกสารแผ่นนี้ขอแผ่น2ก่อนนะครับทีมงานดูเอกสารหน่อยนะฮะ เอกสารแผ่น2ครับเนี่ยที่ผมกำลังโชว์ให้ดูอยู่เนี่ยภาพนี้มันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะฮะเอกสารแผ่นนี้มีความสำคัญคือเป็นเอกสาร72ไร่ที่แกเสียไปเพราะเขมรมันไม่ยอมคืนแกก็เลยไปร้องเรียนครับคุณผู้ชมฮะตามหน่วยงานต่างๆปรากฏว่าหน่วยงานตอบกลับมาว่าทั้งสองฝ่ายกำลังสำรวจหลักเขตแดนทางบกร่วมกันและประเทศไทยราชการไทยศาลากลางจังหวัดสระแก้วไม่ได้นิ่งนอนใจจุดเนี้ยคุณตาบอกคุณเจรจากันแต่ที่ผ่านมาผมเสีย72ไร่ให้กับเขมรเอกสารฉบับนี้คือคุณตาร้องเรียนนะฮะไปยังหน่วยงานต่างๆว่าที่ดินแกตั้งแต่สมัยอดีตตอนเขมรเข้ามาปี22แล้วมันไม่คืนคุณตาบอกกับเราว่าเอกสารนี้ร้องเรียนไปแล้วปรากฏว่าหน่วยงานรัฐบอกว่าต้องเจรจาเรื่องเส้นเขตแดนก่อนแกบอกว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของแกคืออะไรไหมฮะตอนที่เขมรเนี่ยมันเข้ามาถึงพื้นที่ตอนปี22คุณผู้ชมครับตอนนั้นแกก็ใจดีเพราะรู้ว่าเขมรอพยพหลังจากนั้นเขมรเนี่ยไม่ยอมกลับพอสงครามสงบแล้วเผากระท่อมของคุณตาหลังจากนั้นนอกจากเผากระท่อมของคุณตาเสร็จคุณตาบอกว่าที่ดินของแกถูกยึดจะเข้าไปทำกินก็ไม่ได้เขมรเอาระเบิดวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วและถ้าตัดภาพไปวันนี้ที่ภาพรถหนามกับภาพที่ ชาวบ้านเขมรไปชี้แจงทูตต่างๆคุณตาบอกเอาจริงๆภาพที่สังคมโลกเห็นเนี่ยเมื่อวานเนี้ย ที่เขาไปชี้แจงทูตนั่นก็คือที่ของคนไทยมาก่อนคุณตาบอกว่าพอมันเกิดปัญหาเรื่องการแบ่งเรื่องเส้นเขตแดน
อืม
ที่ของตาเนี่ยถูกพวกเขายึดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วแต่ตาก็ร้องเรียนเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะมาเรื่อยๆสุดท้ายจนถึงวันนี้ที่ของตาเนี่ยยังไม่ได้คืนเลยและตอนที่มันเผากระท่อมของตาเสร็จเนี่ยนะฮะมันบอกกับตาว่าไม่ต้องเข้ามานะเพราะวางระเบิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วแกร้องเรียนไปยังหน่วยงานราชการหลายสิบหน่วยสุดท้ายแกก็ไม่ได้ที่กลับมาจนกระทั่งล่าสุดแกมาเห็นว่าเขมรคุณผู้ชมฮะไปไหว้กับนานาชาติแล้วหาว่าลุกล้ำแกก็เลยมาบอกกับช่อง8ว่าไม่ใช่นี่คือที่ดินของไทยแต่ไทยเรายังตกลงเรื่องเส้นเขตแดนไม่เสร็จสุดท้ายคนไทยก็ถูกยึดที่และที่ของตาเองยังไม่ได้กลับคืนจนถึงวันนี้ถามบอกตาและตาเจ็บใจไหมแกบอกแกเจ็บใจเพราะใครก็รู้ว่าสมัยก่อนปี22มันคือแผ่นดินไทยแต่เราใจดีให้มันเข้ามาถามตาต่อว่าตาปัญหานี้จบยังไงแกตอบสั้นๆฮุนเซนมันตายลูกมันตายปัญหาจบ
มันก็เป็นที่นาทำสมัยก่อนก็ทำนาตั้งแต่พ่อแต่แม่นะ
อืม
ก่อนเขมรแดงอ่ะพอดีเขมรแดงมัน นี่มาเขมรมันแตกมานี่โอ้หลายปีแล้วตั้งสมัยเขมรแดงนั้น
อ่า
ไม่รู้พศเท่าไหร่
เขามากันเยอะไหมตอนนั้น
โอ้เป็นหมื่นหมดประเทศนะตอนสมัยเขมรแดงนะ
มาอยู่ตรงไหนครับ
นี่แหละอยู่ตรงที่พ่อทั้งหมดนะเดินมาถึงจนถึงนี่แหละ
อืม
ในหมู่บ้านหนองจานก็เต็มหมดบ้านกุดผือนี่
มาอยู่กันเป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นเป็นแสนนั่นแหละ
บ้านตอนนั้น
สมัยนั้นเขมรถูกยากนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาแข็งตัวแล้วเขาลืมเราแล้วทุกอย่างเจ้านายเราเจ้าหน้าที่เราก็ช่วยทุกอย่างคนกลับก็มีคนไม่กลับก็มี
ครับ
โดยส่วนมากไอ้คนไม่ค่อยกลับนะส่วนมากคนกลับมันน้อย
อืม
มันอยากมาอยู่ชายแดนทั้งหมดรู้ตัวตอนไหนตอนที่พอดีสงบเหตุการณ์มันสงบทีนี้ พ่อก็เลยไปทำกินในประมาณ3 ปี 4 ปี
แม่ก็ยังไงให้พ่อบอกเขาเนี่ยพ่อเราตอน
พอดี 3-4 ปี พอดีทีนี้เขมรมันบอกว่าทำไม่ได้เป็นที่ทับซ้อน
เออ
MOU 40ได้43อะไรเนี่ยนะ
อืม 4344
นั่นแหละ 43 44นี่ ที่ซับซ้อนเอ้าซับซ้อนยังไงมันเป็นที่ตั้งแต่พ่อแต่แม่ทำกินตั้งสมัย
อืม
ก่อนเขมรแดงนู่น
อืม
จนมีใบสขหนึ่งอะไรมีหมดนะไม่ทำเลย
อืม
ตอนนั้นไม่ใช่นี่เรานี่ไอ้ทหารเนี่ยนี่ไอ้เดี๋ยวนี้เขาเป็นกำนันเขาเป็นอะไรไอ้ชื่อไอ้ลี
คนนี้เขาเป็นเขมรหรือคนไทย
เป็นเขมรน่ะนั่นแหละคนนั่นแหละเขาไม่ทำ พอทำกินประมาณ 3-4 ปี 5 ปีนี่แหละ เขาบอกไม่ทำ จุดกระท่อมพ่อก็ไปทำกระท่อมเขาจุดทิ้ง หมด
เผากระท่อมเราทิ้งไว้ด้วย
เผากระท่อมเลย
ที่นาเรา
เนอะที่นาตอนนั้นตชดนี่ตชดทุกวันนี่แหละอยู่ได้ที่เนี่ยนะถ้าได้นะถ้าได้คืนต้องได้ช่วงนี้แหละช่วงที่ทหารเขาทำนี่แหละ เพิ่งสถานการณ์ทุกวันนี้แหละ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้นะ
ยังอยู่ยังเพราะว่าเหตุการณ์มันย
อ่า อืมั
งไม่ปกติ
เรา
ที่ทั้งหมดมัน75 ไร่
75 ไร่ผมก็เยอะเหมือนกันนะเกือบ100 ไร่
ไอ้สคหนึ่ง
คุณผู้ชมครับนี่คือคนที่บ้านหนองจานนะฮะจุดที่ตอนนี้เขมรกำลังมาปั่นป่วนตรงรั้วลวดหนามเราเนี่ยนะฮะและล่าสุดไม่ใช่เฉพาะที่ทางด้านของสระแก้วที่ตราดเกิดอะไรขึ้น
ที่ตราดค่ะคุณผู้ชมมันมีภาพนะคะทหารเขมรมาเจรจากับทหารไทยขอให้รื้อรั้วลวดหนามออกซะนะคะแล้วก็บอกว่าที่นั้นเป็นที่ของเขมรเขาบอกแบบนี้
ตรงนี้คือที่ไหน
ตรงจุดนี้นะคะคือจุดผ่อนปรนการค้าบ้านท่าเส้นค่ะตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
แล้วก็สุดท้ายไทยก็ไม่ให้คืนนะฮะเห็นใช่ไหมฮะเมื่อกี้สระแก้วอันนี้ลามมาที่ตราดนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ช่องอ่านม้าปรากฏว่าคราวนี้ก็มีการเหมือนจะมาป่วนอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเกิดอะไรขึ้น
เกิดทหารทางด้านของทหารเขมรค่ะคุณผู้ชมมีการมาเจรจาขอให้ทางด้านทหารไทยของเรารื้อรั้วลวดหนามนะคะ
นี่
แล้วก็นี่เขาขนกำลังมาแล้วถืออาวุธประจำกายจะเห็นเลยนะคะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยชุดลายพรางแล้วเป็นปืนกลปืนอะไรต่างๆอยู่ในมือ 4-5 นายแต่ขณะที่ไทยเรานะคะยืนไลฟ์สดไปด้วยเก็บหลักฐานทุกอย่าง
นี่ฮะแต่ของเราเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของเขาคือลายๆหน่อยของไทยนี่คือชุดเข้มลองฟังเสียงหน่อยนะฮะก็ไม่ธรรมดานะฮะนอกจากโล่มนุษย์คราวนี้ตามมาช่องอานม้าอีก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อาวุธครบมือ นะครับมีกำลังที่ถืออาวุธขึ้นมาด้วย นะครับทั้งเป็นกองกำลังรปภที่เป็นสหของเขาเองแล้วก็กองกำลังที่ติดตามมานี่คือพายอาวุธนะครับพร้อมใช้อาวุธข้างหน้านะครับไม่พายไว้ข้างหลังนะครับผิดเงื่อนไขนะครับตามที่เราประชุม นะครับประชุมกันแล้วนะครับประชุมกันไว้แล้วนะครับประชุม ไว้นะครับแต่นี่คือเป็นคล้ายๆที่จะผิดนะครับเพราะว่ากองกำลังนะครับฝ่ายไทยนะครับฝ่ายไทย ที่เข้ามานะครับไม่มี การใช้อาวุธนะครับไม่มีการนำอาวุธขึ้นมา กัมพูชานะครับพกอาวุธนะครับพกอาวุธขึ้นมานะครับในพื้นที่ปราสาทตาโอ นะครับ อำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้เป็นชุดที่ไม่ได้เป็นชุดสห พกอาวุธนะครับพกอาวุธอาก้านะครับอาก้าขึ้นมาด้วยอีก5 นาย ทุกครั้ง ทุกคนก็ได้ล่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะอันเนี้ยมันน่าสนใจแล้วแหละว่าทำไมเขมรกำลังใช้วิธีอะไรกันแน่โล่มนุษย์สระแก้ว
อืม
ทหารไปป่วนลวดหนามที่ตราดและนี่ขยับมาอ่านมาที่อุบล
อุบล
คุณผู้ชมจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะและล่าสุดเนี่ยนะฮะพลตรีจันทร์สุภักตราเห็นบอกว่าเป็นฝั่งของกัมพูชามีการไปอ้างกับสื่อเนี่ยนะฮะว่าไทยเราเนี่ยเหมือนกับว่ามีการมาปิดทางแล้วก็ที่ตรงนี้เป็นที่ของเขาเคยมีคนเขมรเปิดตลาดอยู่80หลังคาเรือนเขาอ้างว่าไทยเนี่ยไปลุกล้ำที่ของเขาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นท่านจำช่องอามาได้ไหมเป็นจุดซึ่งแหมเสียดายคือภาพเหล่านี้คุณผู้ชมฮะในสมัยก่อนเดี๋ยวท่านไปเปิดคลิปเก่าที่ลุยชนข่าวเล่าก็ได้ ตรงนี้ในอดีตคืออะไรจิตดีเธอจำได้ไหม
มันเหมือน
เป็นพื้นที่ของประเทศไทยแล้วหลังจากนั้นตอนเขมรอพยพเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพอเกิดภัยสงครามเหมือนกันเลยฮะเหมือนกับที่สระแก้วเปียบเลยมันค่อยๆเริ่มตั้งบ้านหลังจากนั้นมันทำตลาดแล้วมันทำทางขึ้นเราก็อนุโลมเพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งเขมรจะมาตู่เอาเป็นพื้นที่เหมือนกันกับที่สระแก้วเปียบเลยนะฮะอานม้าก็เช่นเดียวกันแล้ววันนั้นที่เขาพาผู้ช่วยทูตทหารไปดูเขาก็พาไปดูจุดนี้แต่ของเราก็อยู่ด้วยเพื่อจะประกาศว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของคุณมันคือของฉันแต่ฉันน่ะเมตตาคุณสมัยก่อนแล้วคุณก็มาสร้างตลาดแล้วก็จะมาเอาที่ตรงนี้ล่าสุดวันนี้ถืออาวุธมาเลยนะฮะแล้วบอกให้ทหารไทยถอยทหารไทยไม่ถอย